บริษัทเลี้ยงดีมากจัดสถานที่ท่องเที่ยวได้ดีประทับใจในทุกๆทริปในการเดินทางเลยครับ สวัสดีครับพี่โอนะครับ จากบุญถาวรสาขาพุทธมณฑลครับ วันนี้ได้มาเที่ยวกับบิลเลียนนะครับผม วันนี้คอตโต้เป็นสปอนเซอร์ให้บริษัทบิลเลียนนะครับ ที่จัดท่องเที่ยวในวันนี้นะครับ รู้สึกสนุกกับการท่องเที่ยวในคราวนี้มากครับ บริษัทเลี้ยงดีมากจัดสถานที่ท่องเที่ยวได้ดีประทับใจในทุกๆทริปในการเดินทางเลยครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่กอนาแกตนะครับผมวันนี้เรามาดูอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะยอดเขาที่เป็น แมทเทอร์ฮอร์นนะครับเป็นเขาเรียกว่าถ้าถ้าเราเราเห็นกล่อง Toblerone อ่ะเราจะเห็นยอดเขาเนี่ยเป็นโลโก้ของ Toblerone ครับผม แล้วก็อาหารทุกมื้อที่ผมได้รับประทานจากบิลเลียนนะครับ รู้สึกอร่อยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอาหาร local หรือว่าอาหารที่จากเมืองไทยอาหารจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ ดีทุกมื้อครับ เยี่ยมครับ